สวัสดีค่ะทุกๆคน พอดีมีนักเรียนถามเข้ามานะคะ ว่ามีอาการชาที่ขาไม่ปวดไม่เจ็บอะไรนะคะ แต่ว่าไม่มีความรู้สึกเลยนะคะ ที่ส่วนของหน้าขาจะแก้ยังไงดีคะก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า อาการชาที่ขานะคะ เกิดจากสาเหตุหลายๆสาเหตุด้วยกัน แต่สาเหตุหลักๆที่พบบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นสืบเนื่องมาจากอาการที่หมอนรองกระดูกทับเส้น หรือกล้ามเนื้อนะคะ ไปกดทับเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงในส่วนต่างๆนั้นของร่างกายของเรานะคะ เส้นประสาทที่ลงมาเลี้ยงที่ส่วนของหน้าขาโดยเฉพาะเลยนะคะ จะเป็นเส้นประสาทที่ต่อเชื่อมกับกระดูกข้อที่สาม ในส่วนของหลังช่วงล่างของเรานะคะ หรือว่า lumbar spine ข้อที่สามเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาโฟกัสกันในส่วนของการผลักหมอนรองกระดูกให้เข้าที่นะคะ แล้วก็เราจะมายืดเส้นตรงหน้าขากันนิดนึงด้วยนะคะ พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะท่าที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะคะสำหรับอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยก็คือท่า cat and cow นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะกางมือออกให้เยอะๆนะคะ แขนอยู่ใต้หัวไหล่ แล้วก็เข่าอยู่ใต้สะโพกนะคะ ขยับมาให้พอเหมาะ จากนั้นแล้วค่ะ เราจะค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หย่อนสะดือลงนะคะ แอนหลังนิดนึง แล้วก็มองไปที่เพดาน จากนั้นหายใจออกค่อยๆโกงหลังค่ะ เก็บข้าง มองไปที่สะดือ หายใจเข้าลึกๆ หย่อนหน้าท้อง มองบน หายใจออกโก่งหลัง เก็บคางมองสะดือ หายใจเข้า ค่อยๆหย่อนหน้าท้อง พยายามอย่าให้ศีรษะของเรามาชนกับที่หัวไหล่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไหล่งุ้มแบบนี้ ดันหัวไหล่ออกให้หูห่างออกจากหัวไหล่นะคะ และมองบน หายใจออกค่อยๆโกงหลังมองสะดือ แล้วก็กลับมาที่ตรงกลางนะคะอ่าท่าที่สองนะคะ เราจะเล่นท่าอูฐกันนะคะ แต่เราจะมีเทคนิคในการเข้าท่านิดนึงนะคะ ก่อนอื่นไปหาหมอนมานะคะ หรือว่าจะเป็นบล็อกก็ได้นะคะสำหรับมือใหม่เอามาเป็นตัวช่วยนะคะ ใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เราไม่ต้องลงท่าเยอะเนาะอ่ะก่อนอื่นนะคะ เอาหมอนมารอเอาไว้สำหรับผู้ฝึกใหม่นะคะ ครูจะให้เป็น option ที่ง่ายๆก่อนนะคะ ค่อยๆตั้งเข่าขึ้น สูบท้องค่ะ เขม่าท้อง สูบสะดือดึงเข้าหาสันหลังให้เยอะที่สุด เกร็งหน้าท้องเอาไว้ ตรงนี้สำคัญมากๆนะคะ ม้วนก้นกบ ดันสะโพกออก ตรงนี้ของเราทั้งหมดตรงนี้เนี่ยแข็งเป็นแผ่นเดียวกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่มีแรงกดทับเข้าไปหาที่กระดูกสันหลังของเราอีกเนาะอ่าจากนั้นค่ะ ค่อยๆเอามือนะคะ นิ้วโป้งทั้งสองนิ้ว ค่อยๆดันเอาไว้ที่กระเบนเหน็บนะคะ จับเอาไว้ตรงนี้ ตรงกระเบนเหน็บของเรานะคะ บีบข้อศอกเข้า หาลำตัวค่ะแล้วก็ดันมือนะคะเอามือดันสะโพกออกไปด้านหน้าแล้วก็ค่อยๆโน้มตัวไปด้านหลังช้าๆตึงแค่ไหนเอาแค่นั้น ค้างเอาไว้ค่ะ สาม สอง และหนึ่งค่อยๆยืดกลับมา ช้าๆ แบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยากไปต่อนะคะค่อยๆเอาหมอนมารองที่ข้างล่างนะคะ นะคะม้วนก้นกบปุ๊บดันก้นกบขึ้นมาเยอะๆทีนี้หน้าท้องของเราแข็งก้นกบแข็งนะคะล็อกเอาไว้ให้มั่นคงนะคะจากนั้นแล้วหายใจเข้าค่อยๆวาดมือขึ้นทีละข้างค่ะ หายใจออกค่อยๆเปิดมือมานะคะใครไม่ถึงลงไม่ถึงเอาหมอนมารองนะคะเอาไว้ที่ข้างๆก็ได้นะคะแบบนี้เราก็ดันสะโพกออก อย่าลืมนะคะหน้าท้องของเรายังแข็งอยู่สะโพกของเราม้วนก้นกบอยู่นะคะอ่าค่อยๆดันมือจากนั้นมืออีกข้างหนึ่งค่ะเปิดออกชูขึ้นค้างเอาไว้แค่นี้พอ สาม สอง และหนึ่งค่อยๆหย่อนก้นลงค่ะสลับด้านนะคะอ่าเอาหมอนสลับมาหรือจะเอาหมอนมาไว้ทั้งสองข้างก็ได้เหมือนเดิมค่ะตั้งชันเข่าขึ้นหายใจเข้าสูบสะดือเข้าหาสันหลังม้วนก้นกบก่อน อ่าจากนั้นค่อยๆม้วนมือนะคะเปิดมือให้สุดก่อนและพายมือออกมาที่ด้านหลังเอียงลำตัวนิดนึงดันสะโพกออกนะคะขมิบก้นเอาไว้จากนั้นมืออีกด้านหนึ่งชูขึ้นค่ะค้างเอาไว้แค่นี้พอ สาม สอง และหนึ่งค่อยๆนั่งกลับมาทับส้น ช้าๆนะคะจากนั้นเมื่อร่างกายของเราเริ่มที่จะแข็งแรงแล้วนะคะเริ่มที่จะยืดหยุ่นแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะเราจะสูบท้องเกร็งหน้าท้องให้แข็งเอาไว้ม้วนก้นกบปุ๊บดันขึ้นมาด้านหน้าก่อนนะคะจากนั้นค่อยๆวาดมือขึ้นหายใจเข้าทีละหนึ่งมือนะคะวางมือไว้ที่หมอน หายใจออกผ่อนก่อนนะคะหายใจเข้าวาดมืออีกด้านหนึ่งวาดมือไปด้านหลังนะคะแบบนี้เราก็ค่อยๆดันสะโพกออกอย่าลืมค่ะหลังของเรายังแข็งอยู่นะคะเป็นแผ่นเดียวกัน ค้างเอาไว้เท่าที่เราจะค้างได้นะคะ หายใจเข้าลึก และออกยาว และค่อยๆลดระดับตัวลงคลายมือก่อนนะคะแล้วก็ หย่อนก้นลงแบบนี้ นะคะอันนี้เป็นออปชันให้นะคะ อ่า หรืออีก option หรือ option ที่สามนะคะ เราจะใช้วิธีการทำทีละข้างนะคะ เหมือนเดิมหายใจเข้าค่อยๆ ชันเข่าขึ้น สูบสะดือเข้าหาสันหลัง ม้วนก้นกบ อันนี้ครูจะพูดทุกครั้งนะคะ เพราะว่ามันสำคัญจริงๆนะ อ่ะ ส่วนปลายเท้าจะราบลงหรือจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะคะ หายใจเข้าวาดมือขึ้นอีกทีหนึ่ง วางมือเอาไว้ค่ะที่ขานะคะ ข้างเดียวเลยนะคะ แต่เราจะหันสะโพกให้ตรงไปด้านหน้าค่ะ มืออีกด้านหนึ่งจับเอาไว้ที่กระเบนเหน็บ ดันสะโพกออกมา แค่นี้พอ สาม สอง และหนึ่งค่ะ ค่อยๆ ดันลำตัวกลับมา นั่งทับส้นเหมือนเดิมช้าๆ แล้วเราจะทำเหมือนกันนะคะสำหรับมืออีกด้านหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะจะได้เห็นด้านข้างด้วยนะคะก่อนอื่นชันเข่าขึ้น สูบสะดือม้วนก้นกบก่อนจะได้ไม่เจ็บหลัง หายใจเข้าลึกๆ วางมือไว้ที่ขาถ้าใครถึงนะคะอ่าจากนั้นอีกมืออีกข้างหนึ่งจับเอาไว้ที่เอวค่ะ ที่กระเบนเหน็บ อ่าดัน บีบข้อศอกนะคะแล้วก็ดันเห็นไหมคะเราจะผลักสะโพกขึ้นแบบนี้ เราก็ค้างเอาไว้ อ่าเราก็ค่อยๆหย่อนตัวลง แบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะอาการของขาชาหรือว่าปวดหลังร้าวลงขาเนี่ยเกิดจากหลายๆสาเหตุด้วยกันนะคะจะให้ชัวร์จริงๆเนี่ยครูแนะนำว่าให้ไปเช็คกับคุณหมอก่อนนะคะแล้วก็เราจะได้รักษากันอย่างถูกวิธีเนาะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อน Namaste สวัสดีค่ะ